โอเคครับ เอาส เอาทุยเอาละครับ สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับ Outlast ปะวะ เออ Outlast part ที่ เอ่อเจ็ดนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วครับ ที่เราโดนจับตัวมา โอเค ทางออก ออกมาฉันไม่ใช่คนไข้ ฉันเป็นผู้บริหาร เหมือนกับเขา เหมือนกับเทเกอร์ เทเกอร์ เหมือนจะเคยอยู่นะแต่เขารับการรักษา เขามีชีวิตชีวาเกินไปในหัวเต็มไปด้วยอะไรวะ มันได้ผลดีเกินกว่าจะควบคุม ไม่มีใคร อะไรอ่ะ อย่าโวยวาย อย่าโวยวาย เฮ้ย มีคนมา มีคนมา เทเกอร์ โอ้ยหมอมา ไอหมอมา
I see what's
ผมรู้แล้วว่าคุณเป็นอะไร
You're bored.
คุณเบื่อละ สินะ
You want a little attention.
เลยอยากเรียกร้องความสนใจ
Perfectly understandable. I'm here for you.
ผมเข้าใจชัดเจน
I'll give you
ตอนนี้ผมสนใจคุณแล้ว
very special.
เลยจะมอบการดูแลให้เป็นพิเศษ เอ้า เอ้า หูย คือต้องไปทางนู้นใช่ไหม นี่ไงมันหาเราไม่เจอแล้ว
Fuck! Fuck, really? You aren't gonna walk on me!
เว้นเอ้ย
If there's one thing I cannot goddamn stand, it's a quitter!
มันไม่มีคำแปลขึ้น นะ
Come on!
Come on ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
All right. All right, you can figure this out. Let's
แล้วผมต้องไปทางไหนอะ
solve.
หลักๆคือต้องหนีไปทางนู้นใช่ไหม นี่เนี่ยมันเดินกลับมาแล้ว เอาไงดีวะ ถ้ามันหาผมเจอผมก็จะวิ่งไปเลยนะ โอ้ย ลุ้นจัดนึงนะ มันจะมีโน้ตมา เทเกอร์ ไอตะกรวดนั่นตัดนิ้วของผม มันทรมานและตัดชิ้นส่วนของคนไข้ไปหลายคน ผมเห็นมันฆ่าคนไปคนหนึ่งกับตา โดยที่ทำอะไรไม่ได้ ท่าทางการพูดของมันอย่างกับคนมีการศึกษาจบปริญญา มั่นใจว่าว่าในท้ายรถมันต้องมีถุงไม้กอล์ฟแน่นอน พนันด้วยนิ้วมือที่เหลือเลยว่ามันต้องเคยเป็นคนตำแหน่งสำคัญของเมอร์กออฟมาก่อนที่นี่จะเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบนี้ ผมอยากไปจากที่นี่ อยากได้นิ้วของตัวเองคืน และอยากเห็นเทเกอร์ตายตอนนี้เทเกอร์อยู่ไหน โอเค โอ้ น่าจะแสดงว่าเราต้องหาวิธีจู๊ออกไปฝั่งนู้น กลับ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 ก่อนกลับก่อน ตรงเนี้ยให้เลยตรงเนี้ยนานมาก เอาว่าเดี๋ยวตอนมันหันหลังอยู่ตรงนู้นผมจะรีบย่องไปหลบนะ มันมันจะไปฝั่งนู้นโอ้ยค้าง เห็นไหม โอ้ย เฮ้ยค้าง เอ้ยอะไรวะค้างเกมก็ค้างหนีแล้วหนีแล้วขวาขวาตันซ้ายไปขวาร้ายซ้ายดีโอ้ย โอ้ยค้าง โอ้ยเอ้ยเฮียมึงใครอ่ะมึงใครอ่ะ ค้างค้าง โอ้ย แล้วทำไมเกมมันค้างวะ เอาตรงนู้นมีช่องตรงนู้นมีช่อง โอ้ยแล้วเกมโคตรค้างหนีแบบเกมค้าง อยากออกไปตอนนี้เลยไหม ออกแล้วปีน ผมจะออกไปแล้วปีนเลยนะ ฮึบ โอ้โห ฮึบ ตรงนี้มีทางให้ไปไหม ตัน โอเค ตรงนี้มาได้ ทำไมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีเลยวะ นี่ไง ดีนะแอบทัน เดี๋ยวลองดูก่อนว่าห้องนี้มีอะไรให้ไปได้ไหม อ๋อมันลิงก์มันลิงก์ต่อกัน ได้ยินเสียงมีดมันได้ยินเสียงมีดมัน เสียงกรรไกร หลบก่อนหลบก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เสียงโซ่ น่ากลัวว่ะ หัวใจเต้นตึบตับตึบตับอะ ฮึบเข้าตรงนี้ แล้วค่อยกระดึบไปตรงนู้น ฮึบโอเค ผมไม่กล้าออก แอบในนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผมตั้งภาพมาใหม่แล้ว ตั้งให้มันสว่างสุดแม่มเลย จะได้ไม่ลำบากเราตอนเล่น ลองหมอไว้ก่อน อยู่ไหนวะ อะไร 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 ฮึบ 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 วิ่ง วิ่ง ปิดประตู ปิดประตูให้ด้วยตามความมีมารยาท โอ้โห ดัน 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 ปิดกล้องแล้ว ไปทางไหนต่อ อุ้ย ด้านหน้ามีตะแกรง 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 โอ้ โอ้ย ด้านหน้ามีตะแกรง ลุ้นจัดเมื่อกี้ ลงเลยนะ มาตรงห้องน้ำ โอเค ดูก่อนมีอะไรไหม แฟ้มโน้ต อ่า เอฟ ถึงใครก็ตามที่รับผิดชอบ นี่เป็นคำขอครั้งที่สามแล้ว สำหรับการขอโยกย้ายตำแหน่ง หลังจากที่ไม่มีการตอบรับอะไรเลยนานถึงสองเดือน ผมไม่อยากทำงานที่เมาส์แมส เมาส์แมสซีฟซีฟอีกแล้ว ชีวิตวัยผู้ใหญ่ของผมทำตามระเบียบมาตลอด แต่ไม่เคยได้เจออะไร ที่กำลังที่ที่ทำกันลับหลังแบบนี้ นี่มันดูหมิ่นมะกันชัดๆ แต่ไม่เคยจะได้เจออะไรที่ทำลับหลัง เอ้ย ไอ้เหี้ยอ่านวนทำไมอ่ะ ผมยังรู้อีกว่าคนไข้บางคนถูกทารุณกรรม รู้อีกด้วยว่ามีคนไข้สองคนถูกย้ายลงไปที่ ไปที่วอร์ดชั้นใต้ดิน แล้วก็ไม่เคยกลับมา ถ้าผมยังไม่ได้คำตอบผ่านเมลนี้แล้วก็ผมจะลาออกและเอาไปบอกนักข่าว ขอบคุณที่เสียเวลา เดวิด แอนนาพอนา แอนนาพอนา โอเค ดูแป๊บสำรวจห้องก่อน ทางหนีไม่มีทางไปไม่ได้ ทางเดียวละ โอเค ตรงนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ ต้องโดดผ่านฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฮึบ อ่า แป๊บนึง เช็คก่อน ไม่ได้ อ่ะ เอากุญแจ อะไรอ่ะ หมอมา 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 ถ้าไป โอเค เราอาจจะไอ้นี่ไง ให้หมอพังประตูให้เปล่า อารมณ์เดียวกับไอตอน ไหนวะ ไม่ อารมณ์เดียวกับตอนไอเนี้ยที่เราอยู่ชั้นใต้ดินอะที่มันจะพังประตูแล้วเราต้องเข้าไปเปิดตรงนั้นอะ เออ โอเค หมอไปฝั่งนู้น ผมสามารถวิ่งไปได้เลย โอเค ต้องอ่าน ต้องอ่านรายการเดินมันก่อน โอเค อ่านรายการเดินก่อน ฮึบ จังหวะเนี้ยแหละ จังหวะเนี้ยแหละ ปิดประตูให้ด้วย ตามมารยาท ไปแล้ว ปิดไม่ได้ พัง ทางไหนวะ ทางไหนอะ ไม่ อันนี้คือทางที่เรามา อาจจะทางนี้หรือเปล่า มีให้ดันด้วย อ๋อ ลิฟต์เราไง ลิฟต์เราใช้กุญแจ ลิฟต์เราน่าจะใช้กุญแจนะ นี่ไง ฮึบ อ่า จีเนียส ชิวละ เอา เอาหมอ หมอ ต่อยปะล่ะ เออ จับ สวน สวนมัน นี่ ออกไปซะ ออก ผลักมันไปดิ ผลักมันไป ใจเย็น เรียบร้อย กลายเป็นโกโก้คัน โอเค จบแล้วใช่ไหม มัน save เกมให้ยังอ่ะ กดเมาส์เพื่อเปิด โอเค ฮึบ save เกมให้ยังเนี่ย โอ้ย โอเค ไปได้ไหม น่าจะ save ให้เรามั้ง ก็สำหรับ part นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่อีกที part หน้าครับผม ก่อนไปผมขออนุญาตอ่านสุนทรพจน์ให้ฟังก่อน ความตายของเทเกอร์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เอาลิฟต์หนีบมันซะ แค่เนี้ยนะ ที่มึงให้มาเนี่ย โอเค เจอกันใหม่ part หน้าครับผม See you again.